แจกสูตรเมนูข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งฉ่ำๆเมนูสตรีทฟู้ดยอดฮิตบ้านเราเลยนะ ยิ่งตื่นมาแล้วได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้านะ เป็นอะไรที่ฟินมาก หมูเนื้อนุ่มรสชาติหอมนวลๆเพราะว่าใส่นมข้นจืดลงไปด้วย เพิ่มความหวานมันให้กับหมูปิ้งเข้าไปอีกค่ะ สูตรนี้ย่างบนเตาไฟฟ้าง่ายๆที่บ้านลองทำดูนะ ขั้นตอนแรกนำไม้เสียบหมูมาแช่น้ำไว้ก่อน แช่อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาย่างหมูจะได้ไม่ไหม้ง่าย ใส่พริกไทยเม็ดลงในครก ใช้สากวนเบาๆให้พริกไทยเม็ดแตกนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดได้เลย ใส่รากผักชี กระเทียม ตำให้ส่วนผสมละเอียดเลยนะ เมื่อละเอียดดีแล้วเตรียมไปหมักหมูกันค่ะ เทหมูบดหยาบลงในภาชนะผสม ส่วนผสมที่โขลกมาคู่ น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว นมข้นจืด แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย คลุกเคล้าไว้ทั่วกันเลยนะ เรียบร้อยแล้วนำแรปมาแรปปิดไว้ค่ะ นำเข้าตู้เย็นแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ ครบเวลาแล้วมาเตรียมเสียบไม้กัน เตรียมไม้ให้พร้อม หยิบหมูที่ผสมไว้มาปั้นกันเลยจ้ะ นำมากดบนฝ่ามือให้ได้ทรงกลมๆรีๆ ไม่แบนมากเกินไปนะจ๊ะ เจ๊หมูอยากให้ชิ้นดูอวบๆน่าทานค่ะ จากนั้นใช้ไม้เสียบได้เลย ใช้มือกดๆให้ติดไม้อีกครั้งเวลานำไปปิ้งจะได้ไม่หลุดออกนะ จัดทรงให้สวยงามตามชอบค่ะ นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆ หยิบหมูที่ผสมไว้มากดบนฝ่ามือ เบามือนิดนึงนะ ค่อยๆเสียบไม้เข้าไป ปั้นไปจนครบก็เตรียมไปปิ้งกันได้เลยจ้า ค่อยๆวางลงบนเตาปิ้ง ใช้มือประคองไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้หมูปิ้งไม่หลุดจากไม้ จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้สุกหนึ่งด้านก่อนค่ะ เพื่อให้หมูเกาะตัวกัน เมื่อสุกแล้วพลิกอีกด้านให้สุกทั่วกันทั้งชิ้นนะ ระหว่างปิ้งทาน้ำหมักหมูได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความฉ่ำ ปิ้งไปเรื่อยๆจนสุกเลยนะ เมื่อสุกสีสวยดีแล้วก็พร้อมทานแล้วจ้ะ กลิ่นหอมน่ากินมาก เจ๊หมูเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียว หวานฉ่ำน่าทานแบบนี้เลยนะ ทำกินเองหรือทำขายก็ได้เลย จะบอกว่าถ้าได้ทำเลเหมาะๆตั้งขายนี่ขายดีแน่นอนเลยค่ะ กดแชร์ไว้ได้เลยนะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ